<laughs>
อ๋อโอเคโอเคฝันโอเค
ครับ
ฝันคือฝันน่ากลัวมากเลยฝันเห็นหมาดำกับปอบอะมาไล่เราอะ ขนาดนั้นเลยนะ แล้ว คืนแรกอะพี่ก็ยังไม่เอะหรอกพี่ก็ยังไม่เอะก็โอเคฝัน พี่ก็ไม่เชื่อเนาะพี่เป็นคนที่เห็นอะไรพวกนี้บ่อยใช่ไหมพี่ก็เลยไม่ค่อยเชื่อพอพี่ไม่ค่อยเชื่อคืนที่สองพี่ก็ลองอีก <chuckles>
แจ็คพอตเลยไหม
ก็ฝันอีกฝันเรื่องเดิมเลยเจมส์เรื่องเดิมเลยเป๊ะเลยเหมือนเดิมเลยตื่นมาร้องไห้เหมือนเดิม
ไอ้ที่ฝัน เออไอ้ฝันเรื่องเดิมเนี่ยใช่แล้วล่ะพี่ใช่เลยเว้ย
โอ้โห
ฝันเหมือนเดิมฝันเรื่องเดิมแบบเดิมเริ่มต้นมาเหมือนกันเหมือนเดิมวิ่งเหมือนเดิม
story เดียวกัน
นั่นแหละ
ทำทุกอย่างทำทุกอย่างเหมือนเดิมใช่เหมือนกัน
เลย
ใช่ใช่
เป๊ะเหมือนเมื่อวานเลย
โอ้โหตายฮะ
ถ้า
แล้วทีนี้
จงจำไว้นะเว้ยว่าถ้าฝันอะแล้วฝันเรื่องเดิมอะ แล้วภายหนึ่งอาทิตย์ถ้าฝันเรื่องเดิมอะเรื่องเดียวกันอะแน่นอนเลยมึงเจอแล้วล่ะ
แล้วทีนี้
ผมไม่ของผมมันจะไม่เป็นเรื่องเดิม
ใช่
ไม่ใช่ไม่
อะพี่มันจะสลับไปเรื่อยๆ
มัน
มันไม่
มันก็
อะผมว่า
เชิงว่าปอบ
ไม่มัน
แต่เหตุการณ์ที่ไปซ้ำ
อะมันถึงแบบ
ไม่ใช่
หน้ากันอะ
เหมือนผีอะเขามาไล่
เออ
ที่เราอะไรประมาณเนี้ยเดี๋ยวดีเล่าให้จบเดี๋ยวเล่าให้จบก็คือพี่
เออ
ครับผม
ก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังพอคืนหลังจากคืนที่สองก็โอเคพี่ก็ไม่ไปนอนแล้วเพราะพี่รู้แล้วว่า มันฝันเหมือนเดิมฝันแบบเดิมเวลาเดิมอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เรื่องปกติของคนที่จะฝันแบบนี้ไง แล้วทีเนี้ย
ครับผม
ก็ยังไม่มีใครถามใครนะน้องพี่มันถึงคิวน้องชายพี่อะ
อืม
มันมาแตกอีตรงน้องชายพี่นี่แหละก็คือมันอะไปนอนตรงนั้นเว้ยมันมีแบบเหมือนแบบวันนั้นอะญาติมาเยอะแล้วมันก็เลยแบบเออต้องไปแบบไปนอนอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
แล้วพอมันไปนอนเช้าตื่นมามันบอกเนี่ยผมนอนไม่ได้เลยตรงเนี้ยผมฝันไม่ดีเลยฝันเกี่ยวกับผีอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยมันก็พูดอย่างงี้ใช่เปล่า
แตกกันหมดเลยอะสะดุ้งกันหมดเลยไหม
แล้ว เออแล้วทุกคนก็แบบ เชี่ยอะไรอย่างเงี้ยกูก็เชี่ยในใจเลยไอ้เหี้ย <chuckles> อะไรอย่างเงี้ย
เจ็ดเค
แล้วพี่ก็เลยถามแม่ว่าแม่ทำไมห้องเนี้ยทำไมฝันอย่างเงี้ยทำไมนอนไม่ได้อะแล้วแม่พี่เขาก็เลยเล่าว่ามีครั้งหนึ่งตอนเขามาปลูกบ้านใหม่ๆอะ <clears throat> แล้วแม่พี่อะเขาก็ไปนอนตรงนั้นเว้ย แล้วทีเนี้ยพอตอนกลางคืนน่ะ
ครับ
คือแม่เขาก็เห็นเลยแหละเขามาดึงขาแม่พี่อะออกจากทางตรงนั้นเลยออกจากห้องตรงนั้นน่ะ แล้วเขาชี้หน้าบอกว่ามึงอย่ามานอนขวางกูนี่มันทางเดินกูเขาพูดอย่างงี้เลยนะ
อ๋อทางผีผ่าน
โอ๊ยเหี้ยขนลุกกูอยู่คนเดียว
โอ้
<laughs>
เออ
อีสัสขนกูลุกขนขาลุก <chuckles>
แล้ว
เหมือน
นี่อันนี้ผมขอถามนะคือ สมมุติว่าถ้าเราไม่ได้นอนตรงนั้นแหละแล้วมันยังฝันอยู่นี่คือยังไงเราไปทับทางเขาสุดๆเลยเหรอ
ไม่ ไม่ฝันที่ตรงอื่นไม่เป็น
ไม่เป็นเลยใช่ไหม
ไม่เป็นที่ตรงอื่นไม่เป็นไม่เป็นเป็นแค่ห้องนั้นห้องเดียว
โอ้
คือพี่ต้องเล่าก่อนว่าที่ย่าพี่อะเขาเคยเล่าให้ฟังว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่ตรงที่พี่ปลูกบ้านอะเมื่อก่อนเนี้ยบ้านพี่อยู่จันทบุรีพี่เป็นคนจันทบุรีแต่กำเนิดอะนะ
แย่ชะมัด
อืมต้นตระกูลก็คืออยู่จันทบุรีแล้วทีเนี้ยย่าพี่ก็ขายที่ที่จันทบุรีมาซื้อที่ที่นี่แล้วย่าพี่ก็เล่าว่าเมื่อก่อนเนี้ยที่ตรงเนี้ยมันเป็นทางเกวียนสมัยก่อนนะเนาะมันก็เป็นรถล้อเกวียนอะ
อ๋อ
ฟัง
เคยเห็นปะรถที่ค
เคยเห็นครับเคยเห็นครับ
วายลากเกวียนอะ
เออเออเออ
เออแล้วเขาบอกว่าที่ตรงเนี้ยเมื่อก่อนเนี้ยมันเป็นสนามรบ เขาก็พูดอย่างนี้แหละอีชิบหายแล้วคือแบบ อย่างเงี้ย <chuckles>
เออเฮ้เฮเลย
เออที่นั่นแหละบทสรุปก็คือที่
แล้วก็มาซื้ออยู่มาซ่าน
ตรงเนี้ยก็คือสรุปแล้วมันก็คือเป็นสนามรบมาก่อนน่ะ อืม
ครับผม
อ่าฮะ
แล้วที่บ้านพี่นะห้องนี้จนปัจจุบันนี้ก็คือต้องเอามาทำเป็นทางเข้าออก เพราะว่าทำเป็นทางเดินไม่ได้
มัน มันเป็นทางที่นอนไม่ได้เราทำเป็นทางเดินอย่างเดียว
ก็ย้ายประตูใช่ใช่ทางเดินก็ให้เดินเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยก็มาเป็นทำประตูเข้าออกฝั่งนั้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วเขาโอเคเหรอวะ
จะได้ตัดปัญหาไง ก็ไม่รู้ว่า
ไอ้เหี้ยพูดแล้วก็ขนลุก เฮ้ย
คือผมฟังเรื่องผีมาเยอะผมจะไม่ค่อยอะไรแต่ว่าคือฟังเป็นวิทยาทานอะโอเคผมฟังได้
เออ
ฟังแบบเอาไว้แบบกันไว้อะแต่ ของผมมันเป็นคนละเหตุการณ์อะแล้วมันแบบปุ้งปังปุ้งปังมาในหัวแต่ละคืนแต่ละคืนมันจะไม่เหมือนกันหมดเลยมันจะ
นี่
เหมือนมาคนละที่กันแหละแล้วยังไงก็ไม่รู้อะ
เล่าเรื่องย่า เล่าเรื่องย่าพี่ให้ฟัง ใกล้แล้วมันใกล้สุดแล้วมันได้แค่นี้ค่ะมึง
เออแล้วทำไมไม่เสียงพี่หายอะนั่นดิ
ไอพี่เบามากเลยไหม
กูจะอมไมค์อยู่แล้วทุกวันนี้
<laughs> อร่อย
พี่เย่จะวัด
เออกัปตัน
หรือว่าไมค์พี่มันออกจากตู่โทรศัพท์วะ
ไว้
เฮ้ยเตรียมรถคนลงรถ
ไม่
เลี้ยวขวาไป
เดี๋ยวดิ
เลี้ยวขวาไป เออ
กัน
มันจะมาไอ้ดรอปด้วยล่ะ
ได้ยินยัง <chuckles>
เราไปไหนดีอะ
เตรียมไม่ยิงคนเหรอ
ได้ยินยังอะเหรอ
ไม่ยิงคนเหรอ
อยู่ไหนอะผมไม่รู้มันอยู่ไหนอะ
อืม
เองเนี่ยพี่เองเนี่ยว่ะเพื่อนเจมส์
อ๋อโอเคโอเคโอเค
มันน่าจะมาเก็บไอ้ดรอปอะ
ย่า หลังจากที่ย่าพี่เสียไปอ่ะ คือทุกคนอ่ะจะชอบมาเข้าฝั
เราไปจอดสักที่สักที่หนึ่งไหมแล้วก็
นพี่
ฟังพี่หยกเรา จะได้ไม่ต้องยินเสียงรถด้วย
เนี่ย
คือทุกคนน่ะจะชอบมาเข้าฝันพี่พี่ก็ไม่รู้นะว่าทำไมเขาไม่ไปเข้าฝันคนอื่นนะมึง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นย่าพี่แม่แก่พี่มาเข้าฝันพี่ว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับผม
ว่า
ครับผม
มาเข้าฝันพี่เขาบอกว่าเขาอะสบายดี เขาอะอยู่สุขสบายดีไม่มีอะไรไม่ต้องห่วง
อ่า
แต่เขาอะ อยากได้เขียงอะอยากได้เขียงกับมีดอะเขาว่าของเขาอะมันเก่าแล้วเขาว่าอย่างนี้
อ่า
อ๋อ
งงวะ
คือต้องเปลี่ยนของนี่เหรอคือของถ้า
อย่าเลย
เขาอยากได้ของคือวิธี
คืออารมณ์แบบ คือของใหม่ใช่ไหม
ใช่คือวิธีที่เราจะเอาของไปให้คนตายได้ก็คือเอาไปถวายวัด
อ๋อฮะ
เราก็
โอ้โห
วิธีทำง่ายๆแล้วก็ไปซื้อแล้วก็เอาไปถวายสังฆทานอะเนาะ ไปพร้อมสังฆทานเนาะแล้วก็เอามีดเอาเขียงไปถวายวัดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อุทิศส่วนกุศลให้เขา
อืม
แล้วคือ ย่าพี่เอยแม่แก่อะไรเงี้ยคือทุกคนก็จะต้องมาเข้าฝันพี่ด้วยความที่ว่า พี่เป็นคนเกิดวันพุธกลางคืนหรือเปล่า อะไรพวกนี้มันถึงแบบ
อาจจะนะ
เป็นคนมีเซนส์ดี
แรงแรงแรงมาก
เออ
เห็นแบบอย่าแรงสุดๆเลยนะ ผมเคยได้ยินนะคือแบบเกิดวันพุธกลางคืนเงี้ยเซนส์แบบ
Marked a location. Marked a location.
มึงรถมึง
โอเคแบบ โอเครถได้ยินแล้ว
ไอ้ตัวที่ผมบอกว่า ขับอันนั้นน่ะ
ดาเซียดาเซีย
นั่นแหละที่ผมบอกอ่ะ
ต่อเร็ว
อืม ไม่เอาแล้วพอพักก่อน
ร้าน
เอาเหตุการณ์พี่นะ
เอองั้นเดี๋ยวผมขอถามเลยข้อสุดท้ายก็คือแบบ
อ่ะ
สมมติตอนเด็กเราฝันอย่างเงี้ยสมมติเราเคยฝันแบบ แล้วเราโตมาเราไม่เคยฝันอีกเลยแล้วอยู่ๆมันก็กลับมาฝันเรื่องเดิมแบบ เขาเรียกอะไรอะ เส้นทางแบบเดิมเลยแบบเนื้อเรื่องเดิมที่ทำไงวะเนี่ยแบบ ไม่มันเหมือนเป็นความฝันแบบมันเก่าแบบเก่าจ๋าแล้วมันแบบ มันโอนมากเลยอะแล้วมันกลับมาอยู่ในความฝันเราได้ไงอะมันกลับมาอยู่ในวงจรความฝันได้ไงเนี่ย
กลับมาฝันอีกเหรอ
อันนี้พี่ก็ไม่รู้แต่พี่เคยเป็น
ใช่ไหม
ไอ้ที่ฝันอย่างที่เป้งบอกเนี่ยเหมือนฝันตั้งแต่
อ่า
เมื่อประมาณ5 6 7 ปี10 ปีที่แล้วแล้วมันก็อยู่ดีมันก็มาฝันอีกรอบหนึ่ง
ใช่มันฝันนานมากแล้วแบบมันไม่เคยฝันอีกแล้วอยู่ๆมันก็แบบนี่จะมาก็มางั้นน่ะเออ
พี่จะเล่าเรื่องหนึ่ง แต่พี่ยังไม่ได้
อะไรเนี่ย
อ่ะ
นะว่ามันมีจริงหรือเปล่าอ่ะอันเนี้ย
เออเนี่ยเสียงมาอย่างดังเลยเนี่ย
เออนี่ไง
คือ
โอ้ดังเลย
มันอยู่ ใน ไร่ของพี่นี่แหละอยู่ใกล้ๆบ้านพี่นี่แหละมันจะมีจอมปลวกอยู่ลูกหนึ่ง คือทุกครั้งอ่ะทุกประมาณสักปีหนึ่งอ่ะพี่จะฝันถึงเรื่องเนี้ยประมาณ2
ครับผม
รอบ
อืม
คือพี่จะฝันว่าไอ้หลังจอมปลวกอันเนี้ยมันจะมีโครงกระดูกอ่ะแล้วในฝันอ่ะก็คือเขาให้พี่อ่ะไปขุด
โอ้โห
เออในฝันนะคือเขาให้พี่อ่ะไปขุดแต่พี่อ่ะ ก็ไม่เคยไปขุดจริงๆสักทีหนึ่งอะนะเอาจริงๆพูดกันเรื่องจริงอะนะพี่ก็ไม่เคยไปขุดสักทีว่ามันมีจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าไปขุดเขาขึ้นมาหน่อยเหอะเนี่ยใต้เนี้ยมันมีกล่องสมบัติด้วยนะเขาอย่างนี้นะมันมีกล่องใส่ทองด้วยนะ
โอ้โห มีของรางวัลพร้อมด้วย
พี่ฝันเรื่องเนี้ยตั้งแต่เด็กจนโตตั้งแต่เด็กจนโตพี่ก็ยังไม่เคยไปขุดเลยจนปัจจุบันนี้พี่ก็ยังไม่ไปขุดเลย
เออ
แต่พี่จำจุดได้
แต่ความเชื่อ
จะ
ทุกครั้งที่
นะ
ทุกครั้งที่พี่เดินไปสวนมะนาวพี่อะ หลังไอ้จอมปลวกตรงเนี้ยพี่ก็จะเดินไปดูทุกรอบเลยแต่พี่ก็ไม่เคยขุดเอาจริงๆกูไม่กล้าบอกเลยกูไม่กล้า
แต่ คน แต่คนโบราณนะเขาไม่ให้แบบเขาไม่ขุดจอมปลวกใหญ่อะไรอย่าง
ใช่ใช่ใช่เขาไม่ให้ขุดจอมปลวกซึ่งไอ้ที่เขาฝันเนี่ยคือมันอยู่ตรงจอมปลวกเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอย่างเงี้ย
เงี้ยเขาไม่ให้ขุดนะ เออ โคตรเที่
มันอยู่ข้
มันขัดแย้ง
ยเลย
างๆมันอยู่ข้
กัน
แต่ถ้าเขาแต่ถ้าแบบ
างๆ
โอ้ข้างๆใช่ไหม
เขามาเข้าให้ฝันแต่ขุดจริงๆมันก็เออ ก็ ยังไงวะไอ้
แต่คือแกเข้าใจปะมันเหมือนเขาขอให้เราช่วยอ่ะ เขาบอก
I need help เงี้ยเหรอแต่เราก็ไม่
อืม
อืม
เราไม่ได้ไปอ่ะ
ขุดช่วยขุดเขาขึ้นมาหน่อยเหอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเขาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เหมือนเขาอาจจะไม่ใช่จอมปลวกแต่เขาอาจจะแบบเป็นคนที่ตายข้างจอมปลวกหรือเปล่าแบบแล้วเขาแบบว่าขุดเขาขึ้นไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อาจจะโดนฝังแถวๆนั้นแหละ
ไปทำพิธีอะไร
ซึ่งมันเป็นปัญหากับเราอะ
แล้วพี่เวลาพี่ไปตรงนั้นที่ไรนะพี่มีความรู้สึกไม่โอเคทุกครั้งเลยคือเซนส์พี่อะแรงอยู่แล้วแล้วพี่ก็ไม่โอเคทุกครั้งที่เดินไปตรงนั้นด้วย
เออ
อืมครับผม
แต่พี่ก็ไม่เคยไปขุดเอาจริงนี่นะถ้ากูถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะกูจะจ้างแมคโครไปขุดเลยจริงชิบหาย
ผมว่า อาจจะมีก็ได้นะพี่นะ
โอ้
ไม่โคเลยเหรอ
ตรงนี้เลยเหรอ
อาจจะไม่โคขุดแล้วปัก พังมาเลยก็ได้นะ
อันตรายนะ <chuckles> แมคโครขุดเจอ
อืม
กระดูกเนี่ย
เพราะปัจจุบันอะมันเป็นสวนมะนาวไงมันไม่สามารถไปแบบ
เราไปหาของกันเถอะนะ
อยู่ดีก็ไปขุดได้อะไรเงี้ย
โทษนะ
เออ เนี่ย กัปตัน
รู้สึกรำคาญเสียงบักกี้มากเลย
เออขุด เออโดนขาย เจมส์ เจมส์จะหลับแล้วใช่ไหม
<chuckles> จะหลับแล้วเหรอ
เอาไง
นี่แบบนี้มันมีวิธีแก้ของคนโบราณด้วยไอ้เรื่องเกี่ยวกับเรื่องของฝันร้ายอ่ะ
ครับผม ฮะ
ตอนเช้าอ่ะตอนเราตื่นมาก่อนเราไปล้างหน้า
ครับผม
ถือขันน้ำใบนึงนะ ใส่น้ำ นั่งอยู่ในห้องน้ำแล้วก็เล่าเสร็จก็กั้นหายใจแล้วก็สาดน้ำทิ้ง คนโบราณเขาบอกมา
นะเอาวงเร็ว
อืมทุกวันนี้ก็ยังใช้กันอยู่นะที่บ้านพี่อ่ะแม่พี่อ่ะเรื่องเนี้ยไอ้วิธีแก้ฝันร้ายเนี่ย
เร็ว
ลองไปทำดู
แล้วพี่ก็ขังตัวเองไปแล้วอ่ะ
ไปเอาวง
ก่อนสาดน้ำก็กั้นหายใจด้วยนะ ช่วยผมด้วยผมโดนขัง
คือ คือต้องกั้นหายใจแล้วสาดออกไปอย่างนี้เหรอหรือว่ายังไง
ใช่ใช่กั้นหายใจแล้วก็สาดออกคือถือขันน้ำแล้วเราก็เล่าก่อนเล่าไอ้เรื่องที่เราฝันอ่ะ
ครับผม
อืมแล้วพอเล่าจบปุ๊บอะเราก็กั้นหายใจแล้วเราก็สาดน้ำทิ้ง
อ่าโอเค
เหมือนกับศาสตร์ฝันร้ายไปกับน้ำอันนั้นอ่ะ
โอเค ใช่ใช่เหมือนเราเล่าให้แม่ธรณีฟังอ่ะเราก็ เอาทิ้งไปอะไรเงี้ย
อืม
ไม่รู้มันได้ผลหรือเปล่านะแต่ว่าแม่พี่ก็ยังทำอยู่นะ
ผมว่าต้องช่วยได้แหละเรื่องที่มันแบบ เรื่องจะพูดยังไงมันเป็นเรื่องที่มันแบบมันเป็นไอ้ที่เรา จะเรียกว่าไงคือเราต้อง มันเป็น <chuckles> คือเรื่องมันเป็นเรื่องที่เราแบบนับถืออะมันก็ เป็นความเชื่อนะเออ
อันนี้คนไทยไงอืมอันนี้คนไทยไงเขา
คือคือของผมเองของพวกผมก็ไม่รู้หรอกแต่อยากจะลองวิธีนั้นดูพี่ว่า
ก็ลองดู
ว่า
อืม
ไม่ เออ
ครับผม อ่า ครับ อ่า ใช่ใช่ใช่ที่เหมือนที่กูฟังอะ โอ้ย
ไม่ต้องเชื่อก็ได้นะแต่ลองทำตามดู
อยู่ตรงกำแพงอยู่ตรงกำแพงกำแพงเหนั่นน่ะแดงๆอ่ะชุดแดงๆเลยเว้ย
เป็นเด็กอ่ะเป็นเด็กเคยรู้มั้งไหมว่า อะไรวะกูจะพูดอะไรกูลืม
ขนาด ร้อยหนึ่ง
อ๋อ ว่า
มันมีออโต้หมดเลย
ว่าฝันว่าฝันว่าฝันตอนไหนอ่ะ
มันไปโดนซ้าย
จะเป็นจริงมากที่สุดอ่ะ
กูเห็นอยู่อะแต่ตอนที่มัน มันจะตายแล้ว
เฮ้ย
Marked a location. Watch out!
ชุดแดงมันจะตายแล้วพี่มันยังไม่มันยังไม่มัน
เอาเจมส์โดน
ยังปั๊มยา
จะลากผมไปด้วยไอ้สัส
เอ๊ะมันอยู่ข้างหน้า โอเค
โอ้โหเจมส์
เจมส์ไม่น่าเลย
ไปนะ
โอ้โหคืออย่างยาวอะไรบู้อะไรวะเนี่ย
กลายเป็น ยา
อ่ะ
ขับไป
ที่พี่ถามอะว่า รู้ไหมว่าฝันเวลาไหนอะ มันน่ากลัวที่สุด
อืม
แล้วเพราะว่ามันจะทำให้เป็นจริงอะ
กลางวันได้ละใช่ไหม
ตอนเช้ามืด
มืด
ฝันตอนเช้ามืด
ตอนตี 5อย่างเงี้ยนะ
จำไว้นะว่าเออเวลาโพเพอะตอนเช้ามืดอะถ้าเกิดว่าใครฝันเวลาเช้ามืดตอนเช้ามืดอะ ดูด้วยนะว่าตัวเองอะฝันอะไร
อืม
เออ
น่ะ
เจมส์
แต่มันกูฟังทั้งเพลงกูไม่ฟังผีนะในช่วงหลังๆไอ้หนึ่งอาทิตย์ที่กูพูดเนี่ยกูไม่ได้ฟังเลยนะเนี่ย มันไปในมันดังเข้ามาในหัว ดำ
จำไว้นะศรัทธากับงมงายอ่ะ
ดำ จงดำดิ่งลงไป
ศรัทธา
ศรัทธาเป็นของกิน
สู่ห้วงแห่งความฝัน
<laughs> ไม่ทำในเรื่องนะ
ใช่ไม่ใช่ละ
อย่าจะมัด
คุณงมงาย
อย่าจะมัดอย่าจะมัด
ใจ สู้ไอ้ไม่ใช่แล้วสุดท้ายของแบบ ก็ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหมบอกมา
เหี้ยตัวสุดทางไปไหนแล้ววะ
โอกาสรอผู้กล้า
ไม้
อยู่ชาสมา ไปไปไปกลับเข้าเรื่องขำดีกว่าเนี่ยฟังเยอะเกินเดี๋ยว อาการหนักเลย ไม่ดีไม่ดีเออ
ตา ที่
อืม
กูติดตามอยู่อะเราไปช่องเน็ตไม่มีอะไรอัปเดตเลย
เรา
ช่องไม่อัปเดตเลยมันช่องมันนิ่งไปแล้วนิ่ง
ไม่หลังเหรอ
เกมมีร
จบหมดแล้ว
ถเข้ามานะเกม
โอเคพี่
ที่กูตัดลง YouTube คลิปยังค้างอยู่ข้างในอยู่เลย 17 นาที ไปแล้วไปหาเกมเลยสองตัวสามตัว เฮ้ย
เป็นไงบอลเว้ย
ไม่มีเรื่องอะไรพี่
โอ๊ยไป ไป
ไฟ
เออไป
ยิ้มเน็ตไฟ
สี่ตัวเลย ไป
ยิ้มเน็ตไฟ
เกมเน็ตเน็ตเน็ตเกม
เอาไอ้เชี่ยนี่
ไอ้เหี้ย
โอ๊ย
พี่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 อยู่ในสูตรนี่มันนี่มัน
<laughs> วิ่งมาตัดหน้ากู
เออ
เออเกมติดไฟเกมเกมยา
ว้า
เกม
เหี้ยเอ้ย เหี้ยเลย
ไอ้แล้วแม่งโผล่มาตรงหน้าสโคปเลยเนี่ยโคตรเหี้ยเลย
ไอ้เชี่ย
เกม